สวัสดีครับทุกคนและนี่คือ Vlog Fan Meeting in Nanning ครั้งนี้จะพิเศษกว่าเดิมนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะเป็น fan meeting เดี่ยวของเราทั้งสองคนแต่ว่าจะจัดวันเดียวกันนะครับ เวลาต่อกัน ใช่ไหมวัยรุ่น ของฟอร์ดจะเป็นช่วงช่วงบ่ายโมงส่วนผมจะเป็นช่วงหนึ่งทุ่มครับ แล้วก็นี่เราเพิ่งมาถึงที่ซ้อมนะครับ
วันนี้เราก็เลยต้องซ้อมมันก่อน
Dessert ขนมต้อนรับ ไอ้อันนี้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองมาถึง
หรอ
ลองไหม
เหมือนเหมือนอะไรไอ้ขนมอะไรนะ
ดอสอดอสอ
เออดอใช่ใช่เหมือนดอสออะ
กินไหม กินไหม
เดอสอ
กินไหม
เราลองครับ
เดี๋ยวลองชิม นั่นแหละครับทุกคนก็
เราเลยต้องมา run through วันนี้เพราะว่าพรุ่งนี้เราใช้ฮอลล์ทั้งวันก็มีเวลา
อืม
run through แล้ว
ใช่ครับ ตื่นเต้นเนาะที่มาครั้งแรก ทุกคนนี้นี่วันนี้อากาศเย็นมากประมาณ สิบกว่าองศาได้แหละ แล้วฝนมันตก
เย็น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 
ใช่ เดี๋ยวเราจะซ้อมของใครก่อนนะพี่เจน
ก่อนเริ่มก่อน
ของฟอร์ดก่อนเนาะมีทั้งหมดสี่เพลง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าซ้อมเป็นยังไงนะครับ
รู้ไหมอย่างนี้ต้องรักแล้วเปล่าถ้าไม่ว่าอะไรขอเพียงคุณหัวใจสัญญาจะไม่ทำคุณเสียใจรู้ไหมที่เข้าไปวุ่นวายเพราะว่าผมอยากใกล้คุณ ที่คอยปวดหัวใจเพราะคุณน่ารักจนทนไม่ไหวและคืนนั้นเริ่มจะหวั่นไหวเริ่มตกหลุมรักผมบางอย่างแน่ใจฟังให้ชัดว่าผมรักคุณไหม เชื่อเธอนะว่ารักจริงและรักคุณมากกว่าใครคนไหน ขอไปกวนหัว
好，很开心ไหม很开心ไหม
很开心吗？今天啊，今天怎么样？帅，好，帅不帅？啊。
สวัสดีครับทุกคนและนี่ก็คือ fan meeting part ของผมแล้วนะครับ เมื่อเช้า ทุกคนน่าจะเห็นบรรยากาศไปแล้ว เพราะว่าฟอร์ดเพิ่งจบไปครับ แล้วก็ตอนนี้ฟอร์ดพักผ่อนอยู่นะครับ ผมเตรียมตัวเสร็จแล้ว ข้างหน้านี่เหมือนทุกคนเข้ามาแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวจะออกไปเป็น part mini talk ก่อนนะครับ สิบห้านาทีแล้วก็เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวกันเพื่อเริ่ม fan meeting เดี่ยวของผมนะครับไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันอุ๊ยทำไมหน้าแดงอะไรขนาดนี้ทุกคนสงสัยกินอะไรร้อนๆมาโอเคครับ เจอกัน
แบบรูป
ฟอร์จะดูฟังเพลงพี่เพลงสุดท้ายไหม
ให้ดูหรือฟัง
ฮะ
ให้ดูหรือฟัง
ให้อยู่ดู ฟังด้วย ฟอร์ดอยู่ไหม เออมันได้อย่างนี้
ไม่ไม่พยักหน้าว่าอยู่นะ
อะไร
ใครบอกว่าอยู่
ก็เมื่อกี้ขยักหน้าแล้วไง
แล้วก็ให้กล้องหน่อยสิอืม
ขยักหน้าก็คือคือโอเคแล้ว
พยักหน้าไว้นะคนบ้านไหน
เออขยักหน้า คนบ้านนี้แหละ
สับใหม่สับใหม่
สับใหม่เหรอ
อ่าซาลาเปาซาลาเปา
ซาลาเปาซาลาเปา
อ่าโอเค พี่เจต้าอะไรอ่ะ 三二一ว้า นันหนึ่ง number one นะ โอ้ยฝั่งขวาฝั่งขวาฝั่งขวา อ่ะต่อมาน่ารักน่ารักเขือให้ เขือให้ตรงกลางเออเขือให้ด้านซ้าย อ้อนอ้อนซาเจียวซา ขอเสียงครั้งหนึ่ง เซ็กซี่性感性感
บอกตัวเองว่าต้องรัก แต่พอจะรักก็ต้องผิดหวังอยู่ทุกครั้งจนฉันไม่เชื่อว่ารักมันมีอยู่จริงสิ่งที่ฉันได้เจอนั้นมันไม่มีความหมายเพราะสุดท้ายก็มีแค่ฉันกับความอ้างว้าง แต่
อุ้ย三二一，走。爱谁？爱谁？淘淘爱谁？